และน้องวันนี้อาจารย์จักรทองเนาะจะมาพูดถึงหวยลาวสูตรใหม่ของอาจารย์เองนะครับ ที่ผ่านมานะครับที่คำนวณไปก็คือมี 5 กับ 7 มา
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยนะครับ และน้องวันนี้อาจารย์จักรทองเนาะจะมาพูดถึงหวยลาวสูตรใหม่ของอาจารย์เองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าอาจารย์ไม่ได้มาคำนวณสูตรพารวยให้เนาะ เพราะจากวิธีการเก็งเลขแล้วนะครับหวยลาวมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนไป ซึ่งอาจารย์ก็เลยมาปรับเปลี่ยนสูตรให้ทุกคนเนาะ ยังไงถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงรอติดตามอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์นะครับให้สูตรใหม่นี้เป็นแนวทางฟรีนะครับ สูตรเก่าอาจารย์คำนวณไหม ถ้าใครขออาจารย์จะคำนวณให้นะครับ อาจารย์ขอพูดเลยนะครับว่าแนวทางหวยทั้งหมดที่อาจารย์ให้เป็นแค่แนวทางฟรีๆเนาะ อาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายไง ถ้าใครชอบยังไงก็ลองตามอาจารย์ได้นะครับ อ่ะ สูตรใหม่ของอาจารย์นั้นมีวิธีการคำนวณไม่ยาก เดี๋ยวอาจารย์จะมาคำนวณย้อนหลังให้ทุกคนดูด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยเนาะที่หวยไทยนะครับที่ออกไปเนาะก็คือ 98 กับ 97 เนาะ ใครนะครับถูกหวยอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับ 98 นี่ปีเป็นเลขเก่งนะครับ เป็นเลขเขาเรียกว่าอะไร เป็นเลขอั้นเนาะ เป็นเลขดังที่ออกนะครับ สังเกตว่างวดนี้นะครับ หรือ 3-4 งวดที่ผ่านมาเลขอั้นจะออกตลอดเลย ถ้าใครลองติดตามใครได้นู่นนี่นั่นก็อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะส่วน 97 ก็คือ 6 ตัวก็คือออกพีคนิดนึงนะครับ ก็คือ 999 997 นั่นเองนะครับ ออก 9 5 ตัวตามด้วย 7 เนาะ ซึ่งอาจารย์นะครับให้ 97 ไปยังไงถ้าใครติดตามหวยไทยของอาจารย์นะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะยังไงก็ถ้าใครตามรับรองได้โชคแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงหวยลาวนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ดู 2 งวดย้อนหลังเนาะถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็ลองดูลองติดตามกันได้นะครับ ส่วนงวดที่จะถึงนี้นะครับ อาจารย์อาจจะไม่ได้คำนวณดู อาจจะไม่ได้คำนวณให้เนาะยังไงถ้าใครอยากได้นะครับ อาจารย์ให้มาดูก่อนว่าอาจารย์คำนวณได้เป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบก็ลองทักเข้าไปขอได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะก็ดูเป็นแค่แนวทางก็ได้นะครับอ่ะทักมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟน inbox แฟนเพจนะครับคือเพจมหาหวยนั่นเองนะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับยังไงอาจารย์ก็จะมีลงหวยนู่นนี่นั่นมีหวยฮานอยของอาจารย์อเนกนะครับอาจารย์อเนกสอนศิลป์มีหวยลาวของอาจารย์ มีหวยไทยทั้งสองอาจารย์ด้วยนะครับยังไงก็ลองติดตามกันได้นะครับ รวมถึง LINE แอดมหาหวยนะครับ ใครอยากได้สูตรใหม่งวดนี้ทักไปขอเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาคำนวณให้ดูว่าวิธีการคำนวณอาจารย์จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ต้อง LINE แอดมหาหวยเท่านั้นนะครับ มีแอดนำหน้าเสมอนะครับ มี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยนะครับแอดเข้ามาได้เลยทักเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมถึงอาจารย์ไม่ไลฟ์เขียนให้ดูเลยนะครับอาจารย์ กลัวมีกระแสนู่นนี่นั่นกันเนาะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยคิดว่าอ่ะให้คนที่อยากได้จริงๆแล้วกันเนาะอาจารย์ก็สมมติถ้าใครอยากได้จริงๆใครอยากตามจริงๆสำหรับชุดใหม่ใครไม่ชัวร์นู่นนี่นั่นก็อาจารย์ให้เฉพาะ LINE แอดละกันนะครับเนาะอ่ะแอดกันมาได้เลยนะครับใน LINE แอดมหาหวยนะอ่ะเราจะมาเริ่มคำนวณสูตรใหม่กันซึ่งอาจารย์จะมาคำนวณให้ดูนะครับ2ครั้งก็คือเป็นงวด24กับงวด27นะครับคือ24จะเป็นงวด27เนาะเริ่มจากนี้ก่อน ถ้าใครคำนวณตามอาจารย์ได้ก็ลองคำนวณดูนะครับอาจารย์ก็บอกสูตรง่ายๆอย่างนี้เลยนะ อาจารย์นะครับจะใช้ตัวเลขเหมือนเดิมเลยคือ5ตัวนะครับในการคำนวณคือ 7 7 2 3 0 นะครับสูตรของอาจารย์สูตรใหม่นี้อาจารย์คิดค้นมาได้สักพักแล้วเนาะที่อาจารย์เคยบอกนะครับตัวยืนพื้นนะครับในอาจารย์ที่จะให้คูณเนาะทุกครั้งของสูตรนี้เลยคือ542นะครับ ทุกครั้งเลยเวลาคำนวณหวยลาวนะครับอาจารย์จะใช้542เป็นตัวยืนนะครับทำไมถึงเป็นเลขนี้อาจารย์มาหาความสมดุลทั้งหมดแล้วเนาะก็จะได้เลขนี้เป็นหลักนะครับคือ542นั่นเองและนะครับอาจารย์นะครับตัวแรกที่อาจารย์จะใช้ในการคูณก็คือตัวนี้ครับ นี่เนาะ หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยเอามาบวกกันได้เท่าไหร่เป็นตัวคูณตัวแรกหมดเลยนะครับ7นะครับบวก0ให้7นะครับก็คือใส่7ทุกตัวเลย ใส่7ทุกตัวเลยนะครับและตัวต่อมานะครับอาจารย์นะครับจะใช้ตัวนี้บวกกัน นะครับก็คือสำหรับตัวแรกนะสำหรับตัวแรกนะครับ อาจารย์จะใช้คิดสูตรคำนวณแบบนี้เนาะคือ7บวก2เป็น9นะครับจากนั้น2บวก3เป็น5ใส่ตัวที่2นั่นเองอาจารย์จะหาเลข3ตัวนั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับคือบวกกันเหมือนเดิม3บวก0เท่ากับ3นี่เลยนะตามนี้เลยนะครับตามด้วยบวกอีก1หลัก บวกหลักง่ายๆนะครับก็คือตามนี้เลยคือ7 7 2ในการอาจารย์ใช้คำนวณนะครับ แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กัน นี่นะอย่างที่อาจารย์เคยบอกอาจารย์จะใช้ยืนพื้นคือ5 4 2นะครับ5 4 2ในการเป็นตัวหลักในการคูณเนาะและจากนั้นอาจารย์จะใช้ตัวแรกเนาะกับตัวสุดท้ายบวกกันแล้วเอาผลลัพธ์นะครับก็คือ7นะมาคูณทุกตัวเลยนะครับและตัวต่อมาคืออาจารย์ให้ หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะครับและต่อมาคือหลักร้อยบวกหลัก10ต่อมาคือหลัก10บวกหลักหน่วยนะครับก็จะได้แบบนี้และตัวสุดท้ายในการบวกคือ772คือมาจาก3ตัวแรกนั่นเองคือหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนะครับจากนั้นจะมาบวกเลขกันเนาะ5 7 35เนาะอาจารย์ตัดมาแค่5นะครับ5 9นะครับเป็น4 5 9 5บวก9เป็น4เนาะ4บวก7นะครับเท่ากับ1นะครับแล้วตัวต่อมาคือ4 7 28นะครับ8 8 3เป็น8 5เป็น3เนาะ3บวก7เท่ากับ0นะครับ ต่อมาคือ7 2เป็น14เนาะ4บวก3เท่ากับ7นะครับ7บวก2เท่ากับ9แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะสูตรอาจารย์ให้จะบวก1แต้มทุกตัวเสมอเนาะ นี่เลยบวก1แต้มทุกตัวเสมอ และเลขนะครับที่จะได้ออกมาก็คือ2 1 0นะอาจารย์นะครับ ของงวด24คำนวณไปงวด27นะครับและเลขที่ออกมาก็คือเห็นไหมเอ่ย912นะครับเพราะฉะนั้นมี2 1อยู่แล้ว เห็นไหมมี2 1อยู่แล้วนะครับนี่นะครับคือสูตรที่24ไป27เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้21ไป31อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์วิธีการคำนวณจะมีแบบนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ5 4 2 5 4 2นะครับ5 4 2จากนั้นอาจารย์ก็จะใช้ตัวนี้บวกกัน นะครับตัวแรกกับตัวท้ายคือหลักหมื่นกับหลักหน่วยบวกกันนะครับก็คือ7อีกเหมือนเดิม นะครับตามด้วยบวกนะครับหลักบวกแรกก็คือ5บวก9เท่ากับ14นะครับคือ4นั่นเองต่อมาคือ9บวก1นะครับเท่ากับ0และตัวสุดท้ายนะครับ2 1บวก2เท่ากับ3ตามด้วยบวก3ตัวแรกนะครับก็คือ5 5 9นะครับ จากนั้นเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเนาะมาบวกเลขกันนะครับ นี่เลย57นะครับเป็น35เป็น5นะครับ5บวก4เท่ากับ9นะ9บวก5นะครับเท่ากับ4และตัวต่อมานะครับ7 4 28นะครับ8บวก0เท่ากับ8เนาะ8บวก5เท่ากับ3และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ2นะครับบวกคูณ7นะครับ2 7เป็น14เนาะ14บวก7นะครับเป็น4 14บวก7เป็น7เนาะ4บวก7 4บวก3นะครับเป็น7ขออภัยครับเป็น7นะครับจากนั้น7บวก9เท่ากับ6เนาะและอาจารย์ให้บวก1แต้มทุกตัวเสมอทุกสูตรเลยนะครับ นี่เลยและเลขที่จะได้ออกมาก็คือ5 4 7นะครับ5 4 7นะครับและเราจะมาดูกันว่างวดวันที่31ออกอะไรงวดที่ผ่านมานะครับที่ออกก็คือ13575นะครับมี57แน่นอนหรือ75แน่นอน นะครับ นี่เลยเนาะนี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเรียงให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเรียงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ งวดวันที่24นะครับ 7 7 2 3 0 คำนวณได้นะครับคือ 2 1 แล้วก็ 0 นะครับ เนาะ และงวดนะครับ27นะครับที่คำนวณได้นะครับ ก็คือ 5 5 9 1 2 นั่นเอง นี่นะ5 5 9 1 2 และเลขที่คำนวณได้ก็คือ 5 4 7 นั่นเองและมางวดล่าสุดนะครับเลขที่ออกก็คือ 1 3 5 7 5 นะครับอ่ะ ดูง่ายๆเลยนะครับจากสูตรนี้เนาะคำนวณมาก็คือไปตัวนี้เห็นไหมเอ่ย1 2นะครับ1 2ที่ได้ก็คือมี2กับ1มาเห็นไหมและงวด ที่ผ่านมานะครับที่คำนวณไปก็คือมี5กับ7มา เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับสูตรใหม่ของอาจารย์นะครับถ้ายังไงใครชอบนะครับ หรือใครอยากได้งวดนะครับที่จะถึงนี้นะครับหรืองวดวันที่3นั่นเองนะครับก็ต้องทักเข้ามาขอ LINE แอดได้เลยนะครับทักเข้ามาขอใน LINE แอดได้เลยนะครับสูตรนี้อาจารย์ให้เฉพาะคนที่อยากเล่นตามอาจารย์เท่านั้นนะครับอ่ะถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยที่ LINE แอดมหาหวยนะครับมีแอดนำหน้าเสมอนะมี MAHAHUAY นะครับอาจารย์ให้แค่ใน LINE แอดเท่านั้นเนาะเพราะอาจารย์คิดว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่อาจารย์ไม่รู้ว่าทุกคนมีความมั่นใจในอาจารย์ขนาดไหนนะครับยังไงถ้าอยากเล่นอยากตามอาจารย์ได้เลยนะครับและอาจารย์คิดว่า อาจารย์ลองคำนวณคร่าวๆให้ดูตัวเลขที่จริงอาจารย์คำนวณทั้งหมดอ่ะมันจะได้แค่เลขตัวเดียวด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างอาจารย์มีตัวเลขเสริมให้ด้วยเนาะยังไงถ้าใครชอบก็ทักเข้าไปขอได้เลยที่ LINE แอดมหาหวยนะมีแอดนำหน้าเสมอนะครับมี MAHAHUAY นะครับอาจารย์ก็มาบอกเล่าสูตรใหม่เท่านี้เนาะอาจารย์มาคำนวณให้ดูว่าจะเป็นยังไงส่วนถ้าใครทำตามได้ไม่อยากเข้าไปขอแอดก็ลองทำตามอาจารย์ได้เลยนะครับอาจารย์มาแบ่งปันฟรีๆเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าที่จะเป็นที่แฟนเพจ Facebook เนาะรวมถึง YouTube นะครับมหาหวยที่ทุกคนดูอยู่ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับรวมถึงถ้าใครนะครับอยากรู้อะไรก็สอบถามที่ LINE แอดได้เลยหรือจะมีลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวอาจารย์แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะอ่ะสุดท้ายอาจารย์ก็มีเท่านี้สำหรับหวยลาวนะครับ ค่ะคลิปหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับที่ YouTube มหาหวยนะครับหรือแฟนเพจ Facebook นะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเนาะไม่ถูกหวยไม่เป็นไรเดี๋ยวดวงของเราด้านอื่นจะต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ